ซีซั่นนี้อะไรวะ
ครับ
เจ็บอีกแล้ว
เจ็บอีกแล้ว
มาร์ตินโอเดการ์ดเจ็บไหล่ข้างเดิม
แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ผมคิดว่าเกมกลางสัปดาห์ได้ลงด้วย
ใช่ คืออ่ะอันเนี้ยก็ต้องคุยกันยาว เพราะว่ากลางสัปดาห์เล่นวันอังคารเจอบิลเบาเล่นในบ้าน
ครับ อืม ครับ
สุดสัปดาห์หน้า
อืม เจอกับซิตี้
เกมสำคัญกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม
เล่นในบ้านอีก
ครับ
เนี่ยแหละผมไม่คิดว่ามันจะมีผู้เล่นคนไหนบ้างจาก สิบเอ็ด คนแรกนัดล่าสุด
อืม
ที่จะได้พักไปถึงทอสซาหรือเปล่า
อา
เพราะเพราะยังไงเนี่ยมันก็ต้องคือเป็นสำรองเกมล่าสุดเล่นดีอ่ะก็ต้องมีของรางวัลให้
อืม อืม
เพราะเพราะถ้าเทียบผมเทียบนะ ผมว่าทอสซากับวานเนลี่นัดที่แล้วผมยังนึกว่าทอสซาจะมาก่อนเลย
ใช่
โอ้โห
ครับ
ยิงอีกแล้วนะ
ยิง สามศูนย์ พูนสวัสดิ์เป็นไง
ยอเคเลส
เป็นไง
โอ้แต่ก็เอาจริงนะ คือผมคืออย่างว่าแหละ
ทำไม
ถ้าถ้ามันดีทุกอย่าง
อืม
ครบทุกเรื่องราว
เออ
เก่งทุกแบบเนี่ย
ครับ
มันคงอยู่ทีมอื่นนานแล้วแหละ มันคงอยู่ทีมใหญ่นานแล้วแหละ
ก็นี่ไงอยู่ทีมใหญ่แล้วนี่ไง
ก็เพิ่งมาอยู่ตอนนี้ไง
เออ
คือคือผมโอเคนะ
เขาเก่ง เก่งตอนแก่
คือไม่คือผมโอเคกับเขาทุกอย่างนะจังหวะยิงประตูจังหวะไปเล่นบอลเพื่อทำประตูอย่างเงี้ยดี
อืม ครับ
แต่ที่ไม่ชอบคือเก็บบอลไม่ได้อะ
วิกตอร์ โยเคเรส ใช่ไหม
เออคือเพื่อนจะยัดมาอย่างเงี้ยมันดูแบบ มันไม่ได้อะ
ก็เขาเป็นศูนย์หน้า striker
คือเข้าใจเป็นศูนย์หน้า
อ่า
striker แต่ว่าฟุตบอลมันต้องมันถ้ามันได้ประโยชน์มากกว่าที่ทำได้มันก็ดีไงถูกไหมถ้ามันครบอย่างที่บอกถ้ามันเก่งทุกอย่างอ่ะ
อ่าถ้าถ้า ถ้ามันครบเครื่องหน่อย
มันก็คงดังไปนานละมันก็คง
อ่า
อยู่อาร์เซนอลเมื่อห้าปีที่แล้วละ
ใช่ มันคงไม่ได้หลุดไปโปรตุเกสหรอก
ใช่
ถูกป่ะ พูดตรงๆนะ
ใช่ไงก็ถึงบอกไงมันมันแต่ก็ถือว่าเนี่ยโหโดยเฉพาะลูกผมชอบลูกที่ยิงชนเสาอ่ะ
เออ เออ ผมชอบเหมือนกัน
คือผมว่าเนี่ยมันคือวิธีเล่นแบบเฮ้ยเนี่ยคือกองหน้าแบบแบบยอเคเลสอ่ะ
ใช่ คือลูกลูกนั้นเนี่ย มันจะเป็นขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาเกมกับไอ้ไอ้ฟอเรสนะ
ครับผม
โนนี่มาดูเอนเก้ไหลแบบไหลแบบส่งพานแต่ส่งพานแบบพูดตรงๆนะ
อ่า
ถ้าไม่ใช่ศูนย์หน้าอาชีพเนี่ย ลูกนั้นยิงไม่ง่ายนะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะเหลือมุมไม่ยิงน้อยมากแต่โยเคเลสแม่งตะบันเต็มเต็มตีนนะพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
ครับผมโอ้ตรงยิงคม ชนเสาซะ
ชนเสาโอ้โหถ้าไม่ถ้าไม่ชนเสานะ แมตช์เซลมึงตายบอกเลย
ก็
เออ
ก็ยังเป็นอาร์เซนอลที่ซีซั่นนี้อะไรวะ
ครับ
เจ็บอีกแล้ว
เจ็บอีกแล้ว
มาร์ตินโอเดการ์ดเจ็บไหล่ข้างเดิม
แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ผมคิดว่าเกมกลางสัปดาห์ได้ลงด้วย
ใช่ คืออ่ะอันเนี้ยก็ต้องคุยกันยาว เพราะว่า
ครับ
หลังจากเอาชนะฟอเรสในสกอร์ที่สวยงาม
อืม
สามศูนย์ในแบบที่เกมนั้นพักผู้เล่นด้วย
ครับ ใช่
อ่าเดแคนไรท์เป็นสำรอง
ใช่
อ่าลงมาเป็นสำรอง
อืม
แล้วก็
ได้สลับ
ปิด job
อ่า
อ่าปิด job ได้ กลางสัปดาห์เล่นวันอังคารเจอบิลเบาเล่นในบ้าน
อืม ครับ
สุดสัปดาห์หน้า
อืม เจอกับซิตี้
เกมสำคัญกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม
เล่นในบ้านอีก
ครับ
เนี่ยแหละผมไม่คิดว่า มันจะมีผู้เล่นคนไหนบ้างจาก สิบเอ็ด คนแรกนัดล่าสุด
อืม
ที่จะได้พัก
ใช่
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เนี่ยฟุตบอลเนี่ยมันถึงช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นการ
อืม
มันเป็นการวัดขนาดทีมละเพราะมันมีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์แล้วก็เกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่มันจะได้เปรียบเสียเปรียบกันตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่แต่พี่
และนี่เป็นข้อดีของอาร์เซนอลนะ
ใช่แต่พี่เชื่อไหมผมไม่รู้สึกกังวลเลยอะ
ไม่กังวลเรื่อง
ไม่รู้สึกกังวลเรื่องตัวผู้เล่นเลยอะ
อ่ะเข้าใจแต่ว่าแค่ผมกำลังจะมาชวนคุยว่ามันจะมีการเปลี่ยนทีม
ไหม
ใครบ้างที่
อ่า
อ่ะผมเชื่อว่าโฟกัสก็คงจะมองไปถึง
พรีเมียร์ลีกแหละ
ผมเชื่อว่าการพักเดแคลนไรซ์ในเกมฟอเรสเนี่ยเพื่อมองไปถึงเกมกับแมนซิตี้
อืม อืม
เพราะรู้ว่าบิลเบาเนี่ยต้องใช้เดแคลนไรซ์แน่ๆ
อืม
แล้วก็กับแมนซิตี้ก็เล่นต่อเนื่องเพราะเล่นกับทีมชาติอังกฤษมาถูกไหมเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเฮ้ยโอเดการ์ดที่เจ็บไหล่
ก็ต้องใช้อีก อืม ใช่ใช่ อืมจะเล่นไหม
ซึ่งเป็นไหล่ข้างเดิมด้วยนะ
อ่า
อ่าจะเอายังไงเพราะว่าตรงกลางเนี่ยยังไงเดแคลนไรซ์มาแน่ๆหนึ่ง
อืม ครับ
ถูกไหมอ่าส่วนผมว่าซูบิเมนดี้เนี่ยด้วยความที่เล่นกลางรับมันก็คงแล้วเจอทีมจากสเปนด้วยอ่ะ
อ่า อืมก็ต้องลงว่ะ
ยังไงก็ต้องลงอ่ะ
ใช่
อ่าแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นโอเดการ์ดหรือจะเป็นคนอื่นแล้วก็ให้โอเดการ์ดพร้อมที่สุดสำหรับเกมกับแมนซิตี้
อืม ก็น่าคิด
อันนี้คือสิ่งที่ผมคิด
ก็น่าคิดแต่ถามว่าความพร้อมเนี่ยผมว่าโอเดการ์ดพร้อมลงเล่นกับบิลเบาแล้ว
อ่าอ่า
แต่จะใช้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับผม
เออเอออ่ะงั้นเดี๋ยวเรามา preview เกมแชมเปี้ยนส์ลีกของอาร์เซนอลกับบิลเบาเลยดีกว่านะครับก็เกมนี้ครับอาร์เซนอลจะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ league phase เกมแรก
ครับ
นะครับเจอกับแอตเลติกบิลเบาคืนอังคารตามเวลาประเทศไทยคือสี่ทุ่มห้าทุ่มสี่สิบห้า
ครับเตะเร็วแฟนอาร์เซนอล
นะครับเตะเร็วเตะเร็วเตะเร็วก็ดีนะไม่ต้องนอนดึก
คุณก็ดูคู่ดึกต่ออยู่ดี
อ๋อเหรอ
เอาเหรอคุณไม่ดูเหรอ
ดูดูอะไรเยอะแยะ
เอาจริงเหรอ
ดูอะไรเยอะแยะเราเออ
เอาคุณไม่ไปแช่งทีมอื่นเขาเลยเหรอ
แช่งทำไมผมไม่ผมไม่ได้เป็นคนอาฆาตมาตร้ายคนอื่น
อ๋ออาร์เซนอลจบก็พอเลย
เอออาจจะมีแช่งสเปอร์นิดนึง
<laughs> อ่ะพูดถึงบิลเบาหน่อยบิลเบาเกมล่าสุดในลีกเพิ่งแพ้มานะ
ครับ
สถานการณ์คุณจริงเขาชนะออกสตาร์ทในลาลิก้าสเปนชนะรวดมา
อืม
มีนัดล่าสุดนี่แหละแล้วแล้วบิลเบาหน้าเตะวันศุกร์ด้วยคือจะได้พักมากกว่าอาร์เซนอลวันหนึ่งเพราะเตะตั้งแต่วันศุกร์แต่ว่าแพ้เล่นในบ้านแล้วแพ้นะครับเกมนั้นตอนนี้เขามีปัญหาก็คือตัวรุกอย่างนิโก้วิลเลียมส์มีปัญหาการบาดเจ็บก็มีเพียงแค่อีเจกี้วิลเลียมส์ที่ก็ถอยลงมาเล่นปีกละเพราะตอนนี้มีกองหน้าตัวใหญ่
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม ครับบาดเจ็บอ่า ใช่ อืม
ลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเพราะฉะนั้นตัวหลักๆของบิลเบาก็นั่นแหละพอขาดนิโก้วิลเลียมส์ไปความอันตรายหายไปเยอะหรือว่ามีอย่างเจ้าซันเซ็ตที่ก็ซีซั่นนี้กลับมาทำประตูได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ซีซั่นที่แล้วช่วงปลายๆเจ็บ
ครับ อืม อืม ครับ
ก็เป็นตัวสำคัญปีแล้วเป็นดาวซันโวแต่ถ้าแฟนๆในอังกฤษจำได้อะคือเขาอะพลาดการลงเล่นเกมเจอกับแมนยูเมื่อยูโรปาลีก
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็เลยพลาด
รอบสำคัญนัดที่แล้ว
พลาดท่าไป
ก็พลาดท่าไปแต่คนจริงเล่นดีมาตลอดแต่เนี่ยซีซั่นนี้นัดก่อนหน้านี้เพิ่งยิงจุดโทษให้กับทีมได้ก็เป็นตัวรุกตัวใหญ่ร่างกายแข็งแรง
อืม เออ ครับ ซันเซ็ตใช่ไหม
ใช่ก็นี่แหละก็น่าจะเป็น
เออสูงร้อยแปดสิบแปดเซนใหญ่จริงเว้ย
ใช่ก็น่าเป็นตัวที่อันตรายที่สุดถ้าไม่มีนิโก้วิลเลียมส์
อืม อ่า
ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ
ที่เหลือ
ก็จะมีประตูทีมชาติสเปนอย่างทางด้านของ
อูไนซิมอน
อ่าอูไนซิมอน
อืม
นั่นแหละประมาณนี้ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไร
ตัวอื่นๆผมไม่รู้จักเลย
โอ้ก็บิลเบาไง
<laughs> เออไม่ค่อยรู้จัก
ก็บิลเบาก็
เขาก็จะเด่นอยู่ประมาณสักสามสี่คนประมาณนี้
ใช่ก็มีก็ พี่น้องวิลเลียมทำให้ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกไงปีที่แล้วก็ถือว่าผลงานดี
อ่า ใช่ใช่ใช่ นิโก้วิลเลียมนี่คือโคตรโคตรเก่ง แต่ว่าโชคดีที่วันนี้เขาไม่พร้อมลงเล่นนะอาร์เซนอลก็
ใช่ ก็เจ็บมาพลาดตั้งแต่ตั้งแต่กับสเปนมาแล้วแล้วก็มาจนถึงเกมลีกล่าสุดกับอาร์เซนอลก็ไม่น่าหายทัน
ไอ ครับ ไอ้ส่วนอาร์เซนอลเองก็ตัวเจ็บเพียบนะฮะ
ครับ
เอ่อมาร์ตินโอเดการ์ดเจ็บเกมล่าสุด
อืม
ต้องมาเช็คว่าจะพร้อมหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าพร้อมนะตัวผมนะ วิลเลียมซาลิบาเจ็บกับเกมลิเวอร์พูลมา
ครับ
ซึ่งอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์แล้วว่าเขากลับมาซ้อมเต็มรูปแบบแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้ถ้าจะให้ลงก็พอเป็นไปได้
ใช่คือ
แต่ก็ไม่ได้จำเป็นนะ
คือซาลิบาเนี่ยเขาได้พักเพิ่ม
อืม
วันหนึ่ง
ครับ
ก็เหมือนกับว่ารู้เลยว่าเกมเมื่อสุดสัปดาห์นี้จะไม่ใช้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าซาลิบาจะกลับมาเคาะสนิมก่อน
อืมอืมอืม ก็เป็นไปได้นะ
เกมกับบิลเบาอ่าแต่คนที่ได้พักอ่ะ
ก็เป็นไปได้นะ อ่า
ผมมองไปถึงอาจจะเป็นกาเบรียล
เออกาเบรียลมากาเยส
ได้พักบ้างอ่าก็อาจจะเป็นอินคาบิเอที่ได้ลงบ้าง
อ่า เออเออ
ซ้ายเนี่ยผมว่าเปลี่ยนแน่นอน
เออเออ
ไมลุยสเคลลี่ลงมาแทนคาราฟิออรี่บ้างแน่นอน
เออเออเออ อ่ะตัวไม่พร้อมแน่ๆบูกโยซาก้าไคฮาวแวกนะครับ
อืม
แล้วก็กาเบรียลเชซุส คริสเตียนนอร์การ์ดนี่ห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบนะ
อืมอืมอืม
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้เล่น ห้าสิบ ห้าสิบ ก็มีโอเดการ์ดซาลิบา แล้วก็เอ่อคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับ ไล่ line up เลยไหมของอาร์เซนอลเอาทุกตำแหน่งเลยไหม
อ่าได้ก็นั่นแหละประตูไม่น่าโอ้ย
ประตูราย่าไม่น่าเปลี่ยน
ไม่แน่ว่ะ
เฮ้ย ไม่แน่ว่ะเกปามันก็อาจจะขอสิทธิ์
เพราะว่าปกติอาร์เซนอล แชมเปี้ยนส์ลีกก็เปลี่ยนเรื่อยๆนะ
ปีที่แล้วไม่เปลี่ยนเลยเพราะว่าประตูสำรองเป็นยืม
ประตูมันไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิด
แต่ว่าตอนที่เป็นแรมสเดลอะเปลี่ยนนะ
อ่าใช่ไงก็ถึงบอกไง
อ่าเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ
ถ้ามาไอคือผมก็มองห้าสิบ ห้าสิบเพราะมันนัดแรกด้วย
อืม
ก็มีความเป็นไปได้เพราะเกมต่อไปมันเจอแมนซิตี้ไง
งั้นผมเลือกเกปาก่อนเลยอะ
เออผมว่าเกปาได้โอกาส
ผมว่าเกปาป่ะอ่ะแบ็คขวา
เออ แบ็คขวาเนี่ยผมว่าเบนไวท์กลับมา
ผมก็คิดเหมือนพี่
ก็ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
อ่าต้องสลับบ้างอ่าซ้ายผมก็คิดเหมือนกันว่าไมลูอิสเคลลี่
นะเซนเตอร์ผมว่าซาลิบาจะเล่นกับอินคาบิเอ
กับ เออหือถ้าเป็น line up นี้นะสวยเลยนะ
ก็ได้ลองอ่ะ
ใหม่ใหม่โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะเป็นห้าคนเกมรับที่คนละชุดกับ โนเจอฟอร์เรนในลีกนะแล้วก็เป็นห้าคนที่ผมรู้สึกว่ารายชื่อไม่หยีไม่แย่ไม่
ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่
ดีเลยอ่ะ
ใช่ก็ระดับทีมชาติทั้งนั้นอ่ะใช่ไหม
เออ เป็นตัวจริงได้หมดเลยอ่ะ
อ่ะก็ทีมชาติแบ็กซ้ายอังกฤษเซนเตอร์ทีมชาติโคลัมเบีย
เออ ใช่
ประตูก็ฟอร์มดีปีที่แล้วอ่าซาลิบาก็ตัวหลักอยู่แล้วอ่าทางขวา
เออ ครับ เบนไวท์ก็จริงๆก็ปฏิเสธทีมชาติอังกฤษนะ
ใช่
อ่ามิดฟิลด์ตัวรับผมเชื่อว่ามาร์ตินซูบิเมนนี่ได้ลง
อืม
box to box เนี่ยผมว่าเป็นเดแคนไรซ์
แน่นอน
ส่วน playmaker เนี่ยเลือกเลยจะเอาใครจะเอาโอเดการ์ดหรือว่าจะเป็นเมริโน
หรือจะเป็นทอสซา
หรือจะเป็นวาเทเนลี่โอ้โหพี่มองเป็นทอสซาเลยเหรอ
ทอสซานัดที่แล้วลงมา assist ไง
อ่า
ผมก็ว่าดัน จะอาจจะไปถึงทอสซาหรือเปล่า
อ่า
เพราะเพราะยังไงเนี่ยมันก็ต้องคือเป็นสำรองเกมล่าสุดเล่นดีอ่ะก็ต้องมีของรางวัลให้เพราะเพราะถ้าเทียบผมเทียบนะผมว่าทอสซากับวานเนลี่นัดที่แล้วผมยังนึกว่าทอสซาจะมาก่อนเลย
อืม อืม ใช่ใช่
แต่สุดท้ายพอโอ้พอเป็นวานเนลี่เราก็ตกใจเหมือนกันนะเฮ้ย
ใช่
วานเนลี่เลยเหรอวะ
แต่แต่ว่าผมอะรู้สึกว่าเขาวางตัวแล้วว่าถ้าไม่ใช่โอเดกาจะเป็นวาเนลี่
อืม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 
เขาเขาวางตัวไปแล้วถ้าเป็นผมนะ
ก็อาจจะลองไปเลยอ่ะ
หรือถ้าจะไม่ใช้วาเนลี่จริงๆนะผมคิดว่าจะเป็นอาเบลิชีเอเช่
อ๋อ
ในตำแหน่ง playmaker นะ
แต่เอเซ่คราวที่แล้วมันลงตัวจริงไปแล้วถูกไหมล่ะ
ใช่ผมก็ถ้าตัวตัวผมนะผมยังมองว่าเป็นโอเดกา
คุณว่าโอกาสโอเดกาลงเลย
ผมว่าเป็นมองว่าโอเดกา
อ่ะ
แล้วก็เสร็จปั๊บเนี่ยก็ครึ่งหลังก็เปลี่ยนออก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อเพื่อให้แบบ
อ่าอ่า
กลับมาให้พร้อมกับเกมเจอซิตี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
หรืออาจจะเป็นสำรองลงสลับมาอันนี้
ก็
ว่ากัน
ก็มีชื่อสำรองแหละอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยอ่า
อ่ามีชื่อแน่ๆอาจจะเป็นยังไงแค่นั้นแล้วกันนะแนวรุก
ขวาไม่น่าขวาไม่น่าเปลี่ยนหรอกมีคนเดียวมาดูเอเก้
อ่า เล่นดีด้วย
ใช่
เล่นโคตรดีเล่นเนียนตาสุดๆก็เปิดใจ
เออ รักยังรักยัง มันต้องรักได้แล้ว
<laughs> แหม พี่แอสซิสต์ก็ยังไม่มีประตูก็ยังไม่ได้
ก็ช่วยขนาดนี้คุณเอาอะไร
ก็ถือว่าดีก็ถือว่าดีไง
เอาเหรอแค่เปิดใจโถทำไมแฟนอาร์เซนอลรักนักเตะยากจัง
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเปิดใจ ก็แหมพี่ก็ไม่ก็รักหมดแหละใส่เสื้ออาร์เซนอลก็รักหมดแหละแต่ว่าถ้าจะบอกว่าดีเลยไหมมันก็
อ่าเหรอ ยังยังยัง
มันก็ก็มันก็ตามหน้าเสือ
อ๋อโอเคขอขอสักหนึ่งประตูก่อน
อะขอให้มันแบบว่า
ถ้ายิงอ่ะยิงบิลบาวสองประตูนี่เปิดใจเลยไหมรักเลยไหม
โอ้ ขึ้นแท่นเป็นน้องรักอันดับหนึ่งเลย
<laughs> อ่ะทางซ้ายก็จะให้เอเซ่เล่นต่อเนื่องก็ควรนะผมว่าเพราะ
เลือกได้หมดเลยวะถูกมันไม่นี่ไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้นะ ปกติจะแบบแม่งคิดไม่มีตัวเล่นว่ะ
<laughs> คือผมว่าทำไมผมคิดว่าเอเซ่รู้ไหมผมรู้สึกว่า มาร์ติเนลลี่มันไม่ไหวอ่ะ
มันควรต่อเนื่องเนาะเออใช่
แล้วมาร์ติเนลลี่มันมันมันดู drop กว่าคนอื่นอ่ะแล้วเอเซ่ก็แบบ
ดูต่าง
ก็ไม่ได้ใช้ร่างกายมาเยอะอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมทีมชาติอังกฤษก็ลงอยู่นัดเดียวนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วผมว่าเอเซ่เขาคงอยากให้เอเซ่เล่นกับทีมเยอะๆอ่ะ
อืม ผม ผมแอบแอบคิดว่าน่าจะเป็นเอเซ่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนนะผมว่าจะเป็นทอสซา
อืมอืม อ่าครับผม
อ่าผมคิดว่าทอสซาจะได้รางวัล ตรงนี้แหละ
อ่า
ถ้าถ้าจะเปลี่ยนนะแต่ผมอยากให้เป็นเอเซ่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยสลับก็ว่ากันส่วนหน้าตัวเป้าล่ะพี่มองว่า
ครับ อ่า โอ้
มันไม่มีคนอื่นแล้วเนาะ
นาทีนี้ต้องใช้เขาไปก่อนแล้ว
โยเคเลสเนาะเพราะผมมองว่าก็เอามายิงให้มันจบซะ
เออ
แล้วก็
จะพักอะไรก็ก็ว่าไปอ่า
ครึ่งหลังก็จะได้พักกันอะไรว่าไปนะแล้วก็อยากให้น้องมันได้มีส่วนร่วมกับทีมเยอะๆเยอะๆเยอะๆก่อนนะครับอ่ะ
ฟันธง
ดูสถิติก่อนไหมดูสถิติหน่อยไหม
อ่าเชิญเชิญเชิญ
ห้าเกมหลังสุดของทั้งคู่ถือว่าฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะครับอาร์เซนอลห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งส่วนบิลเบาชนะสามแพ้สองนะครับเพิ่งแพ้ในเกมสองเกมล่าสุดเลยนะครับ
ครับ แพ้เนี่ยเขาไปแพ้เกมอุ่นเครื่องนัดหนึ่งเขามีเกมอุ่นเครื่องในช่วง
ใช่
FIFA Day นะเขาก็เลยลงสถิติไว้แต่ถ้าแพ้จริงๆก็คือแพ้เกมเดียวในฤดูกาลนี้
ใช่ช่วงขั้นใช่ใช่ นัดเดียวเอง ใช่ใช่
ในเกมลีกนัดล่าสุด
ใช่ส่วนเจอกันล่าสุดเนี่ยก็เป็นเกมอุ่นเครื่องด้วยเหมือนกันนะ
โอ้บิลเบามาไอ้บอ่ลรายการนะไม่ใช่เหรอ
อามาเอมิเรตครับเอมิเรตเอมิเรตนะโดนอาร์เซนอลอัดไป
เออ
สามศูนย์
เออ
นะเจอกันล่าสุดนะที่ที่ที่ก่อนนัดเปิดฤดูกาลนะ
อ่า
อ่ะผมยังเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะเอาตัวรอดได้ในเกมนี้
โอ้อย่าเรียกว่าเอาตัวรอดสิ
ผมเชื่อว่า เพราะแต่ผมไม่เชื่อว่าจะง่ายนะ
เอาเหรอ
เออผมไม่เชื่อว่าจะแบบไล่ต้อนเหมือน สามศูนย์ คราวที่แล้วเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมคิดว่าอาจจะมีโควต้าเสียประตูหน่อย
อ๋อเหรอ
ผมคิดว่าจะสัก สามหนึ่ง แล้วกัน
อ่าผมว่าชนะสบายผมว่าอาร์เซนอลนาทีเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะแบบกำลังกำลังมั่นใจแล้วก็คือพอตัวจริงตัวสำรองมันใกล้กันอ่ะคนได้ลงมันอยากโชว์
ครับ ครับ อืม ผมอยากเห็นอินคาบิเย่เล่นว่ะ
เอ้ยเนียนกิฟ
เฮ้ย นะ
ลองดูลองดูอาร์เซนอลฟันธงชนะแน่นอนสามคะแนนประเดิมลีกเฟสไปก่อน
อ่ะ ครับผม อ่ะ ถึงตาทุกคนละคิดเห็นอย่างไรคิดว่าจบด้วยสกอร์เท่าไหร่คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดติดตาม The Stadium ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวหลังเกมมาดูกันว่า พี่วาวแม่นไหม
อาทิตย์นี้มาเจออีกรอบหนึ่ง
แล้วแล้วคุณจะใส่เสื้ออะไร
เรื่องของผมดิ
อ๋อเหรอไม่ใช่ไปใส่เสื้อบิลบาอ่ะแต่ได้แต่ใส่เสื้อบิลบาผมไม่ติด
แต่เดี๋ยวสัปดาห์นี้ วันศุกร์วันเสาร์เจอกันอีกรอบนะเพราะสุดสัปดาห์นี้มีบิ๊กแมตช์แมนซิตี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้สำคัญ
เออบอกเลยว่าเดี๋ยวเก่งก่อนเกมมีสปอนเซอร์แล้ว
อ่ะไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ